คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งกรณีของพ่อแม่ลูกสี่คนที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วก็มีประเด็นเรื่องของการขายรถเพราะว่าตามไปเจอรถที่เต็นท์รถมือสองที่อุดรล่าสุดมีข้อมูลออกมาว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของการหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วนะครับเริ่มมีประเด็นเกิดขึ้นเป็นเรื่องของ เงินเรื่องของหนี้สินจำนวนกว่าสิบล้านนะครับ ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้ถ้าจำกันได้ก็มีการตามหากันอยู่พ่อแม่และลูกอีกสองคนทั้งหมดสี่คนหายไป
ค่ะ
นะครับครอบครัวก็ตามหา
ครับ
ก็คือทางปู่แล้วก็ลูกสาวคนโต
ค่ะน้องอุ้ย
อืม
ล่าสุดนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงที่สุโขทัยเปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบไทม์ไลน์การเดินทางคาดว่าคดีนี้ไม่น่าใช่ประทุษร้ายเพื่อนำรถไปขายครับเพราะว่ามีหลักฐานช่วงบ่ายวันที่เจ็ดเมษายนนางสาวนฤมลได้นำรถกระบะไปขายให้กับชายคนหนึ่งที่อำเภอพรหมพิรามที่พิษณุโลกมีการถ่ายภาพขณะที่ซื้อขายกันไว้เป็นหลักฐานครับหลังจากขายรถกระบะไปแล้วนางนฤมลก็ได้ไปขึ้นรถเก๋งที่มีนายนิรุตเป็นคนขับ รถคันนี้ถูกขายต่อไปสี่ทอดครับจนกระทั่งไปอยู่ที่เต็นท์รถที่อุดร นอกจากนี้ยังพบว่านายนิรุตและภรรยาก่อนจะหายไปเนี่ย เขามีการระดมทุนจากชาวบ้านเพื่อนำเงินไปลงทุนนะครับจึงอาจจะไม่อยากที่จะพบหน้าเจ้าหนี้เหมือนกับการหลบหนีหรือหนีหนี้ไปนะครับ
จากการที่เราสืบทราบมาเนี่ยว่า จากการที่เราตรวจสอบกล้องเนี่ยพบว่านฤมลเนี่ยเป็นคนเอารถไปขายเองแล้วก็ทราบว่ามีรถอีกคันหนึ่ง มารับ มารับไปหลังจากขายรถแล้ว คือหมายว่าคนซื้อรถกระบะปิกอัพไปมีรถอีกคันหนึ่งมารับนฤมล ผมก็เชื่อว่างานเนี้ย คุณนฤมลกับคุณนรุตอ่ะนิรุตอ่ะไม่น่าจะถูกประทุษร้ายหรือถูกเอา เอารถไปแต่น่าจะเป็นการเอารถมาขายเอง
ล่าสุดนะคะทางเจ้าที่ตำรวจยืนยันบอกว่าจนถึงณขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากผู้ที่หายไปทั้งสี่คนแต่ร่วมกับชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสุโขทัยค่ะเร่งติดตามตัวให้เร็วที่สุดเพื่อไขความจริงให้กระจ่างขณะที่บิดาของนายนิรุตนะคะบอกว่าปกติแล้วลูกชายไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวนานสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันก็จะกลับบ้านแต่ครั้งนี้หายไปนานเกินกว่าสิบวันค่ะแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้จึงแจ้งความคนหายไว้ส่วนเรื่องปัญหาครอบครัวแล้วก็เรื่องของการเงินเรื่องของการมีหนี้สินกว่าสิบล้านบาทนั้นเรื่องนี้ตัวออกเองบอกว่าไม่ทราบเรื่องนะคะ
อืม คือปู่บิดาของนายนิรุตบอกว่าไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่ามีเพื่อนของนายนิรุตเนี่ยออกมาให้ข้อมูลบอกว่าทั้งสี่คนตอนนี้สบายดี
อืม
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไร
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืมเรื่องนี้ก็ต้องมาตามกันต่อเพราะว่าสังคมเนี่ยก็อยากรู้ว่าอยู่ดีๆเนี่ยหายไปได้ยังไง
ตกลงยังไงกันแน่
เออที่น่าเห็นใจน้องอุ้ย
อืมแล้วเป็นเรื่องหนี้หรือเปล่า แล้วก็มีการระดมทุนเนี่ยใช่สาเหตุในการหลบหนีหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในทุกช่วงข่าวนะคะ
อืม